สวัสดีค่ะ มาต่อเรื่องถอดคุณไสยให้น้องๆเมื่อเช้านี้นะคะ ที่พี่รุ่งพูดค้างไว้ แล้วก็อยากจะเล่าเป็นวิทยาทานให้กับหลายๆท่านนะคะ ที่อาจจะคิดว่าตัวเองไม่ได้โดนอะไร แต่ว่าโดยความเป็นจริงแล้วอะคือโดนมาแต่ไม่รู้ตัว ส่วนใหญ่คนที่ถูกคุณไสยมนต์ดำหรือโดนกระทำด้านคุณผีคุณคนต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองโดนมานะคะ จริงๆแล้วงานนี้เป็นงานด่วน ที่เมื่อวานน้องเพิ่งเข้ามาดูดวงกับพี่รุ่งนะคะ ขอเอ่ยชื่อน้องอุ้มเป็นคนที่ติดต่อพี่รุ่งเข้ามาตอนแรก บอกว่าน้องสาว ทะเลาะกับแฟนแล้วก็แยกกันอยู่มา6 เดือนแล้วก็เข้าใจว่าน้องโดนคุณไสยเพราะว่าไปดูแล้วก็โดนทักมาหลายที่แล้วก็พยายามแก้มา6 เดือนแล้ว แต่ก็ไม่หายไม่เป็นผลดีขึ้นมา แล้วทำให้น้องกลายเป็นตอนนี้ปัจจุบันคือเป็นซึมเศร้า แล้วก็ขังตัวเองอยู่คนเดียวในห้องในบ้านอะไรประมาณนี้ แฟนไปง้อคือไม่ยอมเจอหน้า ไม่ยอมพูดคุยไม่ยอมพูดจา ส่วนแฟนของน้องก็ พี่ในความรู้สึกของพี่รุ่งก็คือแฟนน้องก็ดีพยายามที่จะ ติดตามแล้วก็อยู่เบื้องหลังในการช่วยเหลือเสมอมานะคะ แต่ว่า น้องอุ้มบอกว่าไปแก้มาเนี่ย คือตอนนี้แก้อยู่2ที่ที่ไปแก้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่เขาไปแก้มาแล้วก็โทรพอดีมีนัดกับพี่รุ่งพี่รุ่งก็โทรไปพอดีน้องเพิ่งกลับจากสำนักที่ไปแก้มาพี่รุ่งก็ถามว่าเป็นสำนักของอะไรคะลูกแล้วเขาแก้ให้ยังไง น้องก็บอกก็เป่าๆแล้วก็ไม่มีตีกลับค่ะพี่รุ่งสายขาว น้องก็บอกแบบนี้นะคะ <laughs> พี่รุ่งก็บอกว่า สำหรับวิธีการของพี่รุ่งพี่ตู่ แล้วก็ครูบาอาจารย์ของพี่รุ่งอ่ะ คือจะสะท้อนกลับทุกครั้งคือในพระคาถามีอยู่แล้วค่ะไม่ใช่ว่าเราไปทำร้ายเขาเราแค่ส่งของที่เขาส่งมาให้เราน่ะที่เราไม่รับมาส่งคืนกับเขาแค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเราไปทำร้ายเขานะคะอันนี้ก็ขาวเหมือนกันค่ะเป็นพุทธคุณนะคะก็ทำตามวิธีที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนเรามาแล้วก็บางครั้งท่านก็มาบอกก่อนที่จะช่วยเหลือใครในนิมิต ในวาระที่ต้องช่วยต้องใช้พระคาถาอะไรบ้างพี่รุ่งไม่ลงรายละเอียดแต่ว่าจะทำให้เลยนะคะ คือเรื่องของเรื่องก็คือ น้องอายนี่เป็นน้องสาวของน้องอุ้ม อยู่กินกับแฟนก็เรียกว่าสามีได้นะคะก็หลายปีแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดเวลาก็อาจจะเจอกันเดือนละครั้งสองครั้ง แล้วแฟนของน้องเนี่ยอาจจะเป็นคนหน้าตาดีแล้วมีผู้หญิงมาชอบมาติดแล้วก็คืออยากได้แฟนของน้องอายก็เลยทำคุณไสยใส่น้องอายจนน้องอายเนี่ยทะเลาะแล้วก็แยกกับสามีกลับมาอยู่บ้านกับคุณแม่นะคะ น้องสองคนนี้เป็นคนทางใต้ทางภาคใต้นะคะซึ่งพี่รุ่งก็ฟังดูแล้วพี่รุ่งบอกว่าที่หนูไปแก้มาเนี่ยน่าจะเก่งไม่ถึงคนทำคนที่แก้ให้อะที่ไม่หายเพราะว่าคนทำนี่เก่งนะคะไม่ใช่ไม่เก่งก็บอกน้องอุ้มไปแบบนั้น แล้วก็ตอนที่เราพูดคุยอยู่ตอนทุกครั้งที่เวลาพี่รุ่งดูดวงใช่ไหมคะตรวจดวงชะตาใครพี่รุ่งขออนุญาตเทวดาประจำตัวแล้วก็จะเอานิ้วจิ้ม ผ่านขอผ่านสื่อตรงนี้กับทุกท่านผ่านทางจอโทรศัพท์เพราะส่วนใหญ่พี่รุ่งดูออนไลน์ เสร็จแล้วอ่ะพอสื่อกับน้องอุ้มปั๊บบอกอุ้มก็โดนนะคะ ตอนนี้อุ้มโดนเข้าไปแล้วนะคะก็เลยบอกไปแบบนี้อุ้มก็เลยกลัวว่าจะลามไปถึงลูกถึงสามีของอุ้มด้วยก็เลยบอกแน่นอนค่ะถ้าโดนเป็นสื่อไปคนหนึ่งนี่เขาเข้ามาอยู่ในบ้านนี่เขาสามารถแทรกใครก็ได้เพราะมันเป็นประเภทผี ผีพวกนี้ผีมีฤทธิ์ด้วยค่ะแล้วก็ อยู่กับหมอผีที่เขาเก่ง เขาก็ยิ่งรู้งานเขาก็ยิ่งมีฤทธิ์มากก็บอกน้องไปแบบนั้นนะคะพอระหว่างทำพิธีเมื่อเช้าเนี่ยมีการบวงสรวงเสียงพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้วก็ทำน้ำมนต์ถวายเครื่องบวงสรวงบูชาบายศรีนะคะแล้วก็สวดไประหว่างที่สวด พี่รุ่งจะแนะนำตัวกับน้องอายก่อนเพราะน้องอายเพิ่งเจอพี่รุ่งครั้งแรกถามว่าน้องอายกลัวพี่รุ่งไหมลูกน้องอายบอกไม่กลัวค่ะวันนี้พี่รุ่งมาช่วยหนูนะพี่รุ่งก็จะบอกน้องแบบนี้วันนี้พี่รุ่งกับพี่ตู่มาช่วยหนูนะคะตอนเจอพี่รุ่งอ่ะน้องยังยิ้มยังทักทายโอเคพอตอนทำพิธีน้องเจอกับพี่ตู่น้องคิ้วขมวดแบบเนี้ยค่ะจ้องหน้าพี่ตู่แบบเขม็งมากพอจ้องหน้าพี่ตู่เสร็จแล้วน้องบอกมือสั่น มือสั่นเองสั่นแบบนี้เลยค่ะพอเห็นพี่ตู่น้องบอกใจหนูไม่ได้กลัวนะคะพี่รุ่งพอหลังจากเสร็จพิธีถามน้องนะคะหนูไม่ได้กลัวนะแต่มือหนูสั่นอยู่แบบนี้ ก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะของที่มันอยู่แฝงอยู่กับเราอ่ะมันกลัวมันรู้แล้วว่าระหว่างที่พี่รุ่งคุยกับอุ้มเมื่อวาน เสียงก็แทรกเข้ามา มึงแน่จริงมาลองกับกูสักตั้งสิ เสียงมันแทรกเข้ามาในหูพี่รุ่งคือไอ้ตัว ผีที่อยู่กับอายอ่ะกลุ่มหนึ่งที่อยู่กับอุ้มที่เป็นคนประสานพี่รุ่งมา อีกตัวนึง มันก็ท้าทายพี่รุ่งมากพี่ตู่เลยบอกได้งั้นมึง ก็มาเจอกันแล้วก็ถามเมื่อคืนนี้ก่อนที่จะรับงานน้องก็ถามท่านปู่ท่านย่าถามพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแม่ว่างานนี้จะสู้เขาได้ไหมดูเหมือนผีเขาแข็งมากเลยค่ะหลวงพ่อเขาบอกไม่เป็นไรลูก เบื้องบน ช่วยเต็มที่แล้วก็ อย่าลืมอาราธนาท่านปู่พญายมบอกให้ท่านส่งบริวารมาจับมันไปด้วยนะหลวงพ่อบอกแบบนี้เราก็ทำตามนั้นค่ะทำตามที่หลวงพ่อแนะไว้ก็เลยบอกน้องๆว่าไม่ต้องกลัวนะคะลูกพอทำพิธีเสร็จอะไรเสร็จก็ให้น้องอาบน้ำมนต์ระหว่างที่ทำพิธีอยู่ มันวิ่งออกจากห้องพระพี่ลุงให้น้องๆทำตั้งพิธีในห้องพระของบ้านน้องนะคะพี่ลุงก็ทำในห้องพระบ้านพี่ลุงเสร็จแล้วมันวิ่งชนตู้มไม่รู้ชนอะไรเหมือนของตกเปี้ยงลงมาคุณแม่ตอนนั้นคุณแม่อยู่ในครัวคุณแม่บอกมึนงงแล้วก็ ใจสั่นไม่รู้เป็นอะไรสั่นแล้วก็หน้าซีดเดินมาตอนนั้นสวดเสร็จแล้วนะคะเดินมาบอกน้องอุ้มบอกว่าแม่เป็นอะไรไม่รู้เมื่อกี้ได้ยินเสียงในครัวเพราะว่าเมื่อเช้าทุกคนปิดหน้าบ้านไว้ปิดประตูหน้าบ้านมันคงออกทะลุหลังบ้านนั่นแหละค่ะเลยเป็นเหตุให้คุณแม่ก็โดนเข้าไปด้วยเมื่อเช้าก็เลยได้ช่วยไปทั้งหมด3คนรวมกัน พี่น้อง2คนแล้วก็คุณแม่ด้วยก็คือไล่พอไล่ออกของน้องอายจะนานหน่อยเพราะว่าโดนทำหุ่นด้วยค่ะพอไล่ตัวนี้ออกทั้งหมดแล้วก็ปรับธาตุปรับสภาวะให้แล้วก็หุ่นแตก ปรับหุ่นให้แตกแตกแล้วก็ทำลายหมอผีก็รู้แล้วค่ะว่าเราถูกทำลายละถูกถอดถอนเรียบร้อยละก็บอกน้องเตรียมตัวนะคะลูกเขาอาจจะทำซ้ำกลับมาเพราะฉะนั้นพี่ลุงก็ให้คาถาทิ้งไว้นะคะ คาถาป้องกันตัวสะท้อนกลับก็สัมปจิตฉามินะคะ แล้วก็ก่อนทานอะไรหรือให้สวดทุกวันก็เมสัมมุขาที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อให้ไว้เป็นคาถาป้องกันคุณไสยนะคะ ใช้ได้ทุกคนค่ะ ป้องกันก่อนดีกว่าแก้ไขนะคะบางคนแก้ทั้ง3 ปี 4 ปี 10 ปีไม่หลุด ถ้าโดนเข้าไปแล้ว ถ้ากำลังฌานกำลังจิตเราไม่ถึงเขาไม่เพราะว่าคนที่เขาทำเขาก็มีฌานสมาบัตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสู้กับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหมือนเราอยู่ในที่แจ้งเขาอยู่ในที่มืด เพราะฉะนั้นป้องกันตัวไว้ดีกว่าแก้ไขนะคะพี่ลุงบอกหลาย ๆ ท่านที่พี่ลุงช่วยมา ก็วันนี้ช่วยได้สำเร็จค่ะทุลักทุเลนิดนึงตอนแรกกะว่าประมาณ1 ชั่วโมง ก็เกือบ2 ชั่วโมง เพราะว่า3คนรวมกัน แต่คุณแม่จากที่คุณแม่ตกใจหน้าซีดตอนแรกตอนหลังก็หายเป็นปกติหายมึนงง แล้วน้องบอกว่าพี่ลุงพูดกับน้องอุ้มบอกว่า ผีมันจะสั่งจิตอุ้มว่าต้องเกลียดผู้ชายคนนี้เกลียดเกลียดเกลียดแล้วไปให้ไกลๆมัน ถ้ามึงเกลียดแล้วมึงหย่ามึงแยกกับกันอยู่กับมันไม่ได้ มึงก็ไปตายซะผีมันสั่งอุ้มแบบนี้ใช่ไหมไอ้สั่งอายแบบนี้ใช่ไหมน้องอายบอกใช่ พี่ลุงพูดเหมือนเห็นเลย มันสั่งแล้วก็หนูอยากตายตลอดเวลาช่วงนั้นหนูอยากตายมากเลยใครอยากให้หนูดีกับผู้ชายคนนี้หนูจะอยากตายตลอดเวลาน้องอายบอกแบบนี้ลุงก็เลยบอกว่านั่นแหละค่ะมันไม่ใช่อำนาจจิตใต้สำนึกของเราเองหรอกมันเป็นจากการกระทำของบุคคลอื่นที่ต้องการจับให้เราแยก เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ให้น้องสวดมนต์นะคะลูกให้สวดมนต์แล้วก็ให้เขาทำซ้ำไม่ได้ วิธีการของพวกน้องพอล้างแก้ให้เสร็จก็คือปิดไม่ให้เขาเข้าซ้ำได้อีก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก็ต้องรักษาศีลแล้วก็สวดมนต์ช่วยตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่หวังให้คนอื่นช่วยตลอดเวลา มันไม่มีใครช่วยเราได้ตลอดเวลาค่ะ วันนี้พี่ลุงก็นำเกร็ดเรื่องของการโดนคุณไสยของน้องๆ ทางสายภาคใต้มาฝาก ช่วยได้สำเร็จเรียบร้อยดีค่ะ สวัสดีค่ะ